สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเฟิร์นเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ Toyota Vios นะคะ 1.5e นะคะ ปี 2016 คันนี้นะคะกรอบราคาเพียงนะคะ 369,000 บาทนะคะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ คันนี้จะได้เป็นโฉมนะคะ ก่อนหน้าโฉม Minor Change นะคะ จะได้ไฟคู่หน้าแบบ multi-reflector นะคะ รุ่นนี้นะคะยังไม่มีไฟตัดหมอกให้เนาะ ในส่วนของล้อนะคะ จะได้เป็นล้อแม็กสเปคเดิมจากโรงงานพร้อมยางปีใหม่ๆทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ ในส่วนของกระจกนะคะ ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ จะติดมาให้กับตัวกระจกมองข้างนะคะ คันนี้เป็นสีแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ มือจับประตูก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สภาพสวยมากๆเลยคุณลูกค้าขาไม่มีรอยเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น รุ่น E นะคะ มีไฟทับทิมให้ดวงเล็กด้านล่างนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ ไฟท้ายก็ออกแบบมาใหม่นะคะ เราไปชมในส่วนของภายในรถกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของภายในรถนะคะ คันนี้ได้เป็นสีดำล้วนนะคะ คุณลูกค้าจ๋าแผงประตูนะคะ เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีระบบไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกให้นะคะ คันนี้บอกเลยนะคะ ได้เบาะหนังแท้สีดำนะคะเบาะหนังแท้เลยนะคะ มาพร้อมรูระบายอากาศนะคะ ตกแต่งด้วยด้ายเส้นสีฟ้าบอกเลยนะคะ ว่าสวยมาก สภาพเบาะคือใหม่มากเลยนะคะ ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยย่น ไม่มีรอยขาดเลย ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มีแอร์แบ็กนะคะ ทั้งคนขับคนนั่งข้างคนขับนะ บอกเลยว่าคันนี้สภาพใหม่มากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบ MP3 ฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะ ตัดด้วยกรอบโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะมี นะคะ สามารถเสียบสาย AUX USB ได้นะคะ แอร์เป็นอนาล็อกนะคะ ปรับมือหมุนนะคะ จะได้เป็นแอร์จะได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ ห้องโดยสารนะคะ กว้างขวางเนาะได้เบาะนะหนูชอบเบาะมากเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าอยากให้เห็นนะเบาะคือใหม่และสวยมากนะคะ เป็นสีดำนะตัดด้วยด้ายเส้นสีฟ้า สวยมากๆเลยนะคะ ด้านหลังเบาะนะคะ มีช่องเก็บใส่เอกสารให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นสวยจัดเต็มนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ Vios 1.5e ปี 2016 คันนี้นะคะกรอบราคาเพียง 369,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย เรทฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ 7,000 ก่อนจบไลฟ์นะคะ ก่อนจบรีวิวครั้งนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูด้วย แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ